วันนี้จะมา present งานเรื่องวงจรของยุงค่ะ อย่างแรกจะเป็นยุง แล้วก็เป็นไข่ยุงค่ะ แล้วก็เป็นลูกน้ำ แล้วก็เป็นตัวโม่ง
แล้วจึงกลายเป็นยุง นะคะวงจรชีวิตของยุงนะคะ ยุงเป็นอันตรายต่อเรานะลูกนะ ยิ่งยุงลายยุงก้นป่องเนี่ยอันตรายมาก ช่วงนี้ฝนตกๆต้องระวัง ยุงออกลูกเป็นอะไรคะลูก
ไข่ค่ะ
สัมภาษณ์เจ้าของกลุ่มก่อน ยุงออกลูกเป็นอะไรคะลูก
ไข่ค่ะ
จากไข่แล้วมันจะกลายเป็นอะไรคะ
ลูกน้ำค่ะ
ลูกน้ำนะ ลูกน้ำนะคะ ลูกน้ำแล้วจะกลายเป็น
ตัวโม่งค่ะ
ตัวโมงนะคะ เด็กๆดูเอาไว้นะคะ อันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังระบาดไข้เลือดออกกำลังระบาด อันนี้เป็นวงจรชีวิตของยุงนะคะ ดีมากเอาตบมือเพื่อนหน่อย กลุ่มต่อไป ต่อไปตบมือให้กับกลุ่มต่อไปค่ะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มวงจรชีวิตของอะไรลูก
ผีเสื้อค่ะ
ผีเสื้อเชิญเลยค่ะ
ผีเสื้อจะออกลูกเป็นไข่
ค่ะ
เป็นตัวหนอนดักแด้
ค่ะ ผีเสื้อจะออกลูกเป็นไข่ ไข่จะค่อยๆกลายเป็น
หนอน
ตัวหนอน ฟักออกมาเป็นตัวหนอน ตัวหนอนแล้วก็จะทำไมคะ
ดักแด้
คุณน้ำลายหุ้มตัวเป็นดักแด้ พอดักแด้แล้วมันก็จะค่อยๆค่อยๆอะไรคะ
กลายเป็นผี
ดูดิ
กลายเป็นผีเสื้อ
ดักแด้แล้วก็จะกลายเป็นผีเสื้อนะคะ ล่ะ กลุ่มนี้ สวยงามนะคะ เอาปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อย กลุ่มต่อไป กลุ่มต่อไปเป็นแมลงอะไรนะ แมลงปอ แมลงปอนะคะ ถ้าแมงมี6ขา แมลงมี6ขา ถ้าแมงมี8ขา ตอนนี้แมลงปอ เชิญค่ะ เอาเลย
สวัสดีค่ะ เราจะมาดูวงจรชีวิตของแมลงปอกันนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ
เริ่มต้นจาก
แมลงปอก็จะกลายเป็นไข่
ออกลูก
ออกลูกเป็นไข่
ค่ะ แล้วไงคะลูก
ก็จะเป็นตัวอ่อนแมลงปอ
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นตัว
ตัวแมลงปอจะอยู่ในน้ำได้ 2-4 ปี แล้วก็จะกลายเป็น ตัวโม่ง ตัวโม่งมันจะต้องมีการลอกคราบอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมง ฝาปีกมันจะแข็งก็จะกลายเป็นแมลงปอตัวเต็มวัย รู้ไหมว่าตัวอ่อนแมลงปอกินอะไรเป็นอาหารรู้ไหมคะ กินลูกน้ำยุงลายค่ะ มีประโยชน์นะ ระบบนิเวศ กินลูกน้ำยุงลาย กินปลาตัวเล็กๆนะคะ ในน้ำเป็นอาหารนะคะ เมื่อมันลอกคราบแล้วมันถึงจะบินได้นะคะ ก่อนที่มันจะบินได้ ลอกคราบครั้งสุดท้ายจากตัวโม่งแล้วเนี่ย มันต้องปล่อยให้ปีกมันแข็งประมาณ 1-2 ชั่วโมง มันถึงจะบินได้ไกลๆ ปรบมือให้กับกลุ่มนี้หน่อย เยี่ยมมากค่ะ กลุ่มต่อไปเป็นอะไรคะ วงจรชีวิตของอะไรคะลูก ไก่ นะคะ ว่าไปเลย
แม่ไก่จะออกลูกเป็นไข่
แม่ไก่ออกลูกเป็นอะไรลูก
ไข่
ไข่ฟักออกมาเป็นอะไรลูก
ลูกเจี๊ยบ
โอ้ ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบยังหน้าไม่เหมือนแม่มันนะ ต้องเจริญวัยอีกนิดถึงจะกลายเป็น แม่ไก่ตัวเต็มวัยนะคะ เอาล่ะตบมือหน่อยเก่งมากกลุ่มนี้เดี๋ยวเราจะเขียนวงจรชีวิตบนกระดานนักเรียนลอกทุกวงจรลงไปในสมุดนะคะ ต่อไปกลุ่มต่อไปเชิญค่ะ ตบมือเพื่อนหน่อยสวยทุกกลุ่มเลยเยี่ยมมาก กลุ่มต่อไปเป็นอะไรคะลูก ต้องแสดงความยินดีกับเพื่อนด้วยเพื่อนทำเก่ง เราก็ทำเก่งนะคะลูกอันนี้เป็นวงจรชีวิตของอะไรคะลูก
กบค่ะ
สวัสดีก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
โอ้เสียงดีมาก
กบนะคะจะออกลูกเป็นไข่
เออ
ไข่ก็จะลูกเป็นลูกออสค่ะกลายเป็นลูกกบค่ะ
เก่งเก่งรู้ไหมว่ากบเนี่ยมันออกก่อนที่มันจะวางไข่มันจะก่อหวอดในน้ำก่อนเมื่อผสมพันธุ์กับตัวผู้ตัวผู้ก็จะปล่อยน้ำเชื้อลงไปในหวอดมันก็จะเป็นแบบที่นักเรียนเห็นนี่แหละเขาเรียกว่าวอดนะคะเนี่ยที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะคะเสร็จแล้วมันก็จะค่อยๆฟักเป็นตัวเลยคะลูกออสไหนลูกออสอยู่ไหนลูก ลูกออสแล้วก็จะค่อยเจริญเติบโตมีขาหน้าขาหลังจนเป็นลูก
กบค่ะ
แล้วหางมันไปไหนลูก
หางมันหด
หางมันก็จะหดหายไปใช่ไหมคะกลายเป็นอะไรคะลูก
กบ
กบตัวเต็มวัยเยี่ยมมากปรบมือให้กับกลุ่มนี้หน่อยสวยงามมากเลยพูดจาฉะฉานเยี่ยมมากนะคะ กลุ่มต่อไป เอาละค่ะมาดูผลงานทั้งหมดเลยโอ้โหกลุ่มไหนสวยสุดดูสิกลุ่มไหนสวยสุดโอ้โหอันนี้หัวหน้ากลุ่มนะถือไว้ลูกสวยๆทุกกลุ่มเลยขอเสียงปรบมือให้กับหัวหน้ากลุ่มทุกกลุ่มเลย เยี่ยมมากนะคะ โอเคค่ะ